เครื่องดื่มอาชิตองนะครับเป็นเครื่องดื่มสกัดจากสมุนไพรนะครับมูลเหตุในการเกิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาเนื่องจากว่าในเมื่อสมัยสัก 5 ปีถึง 10 ปีที่แล้วมีกระแสของน้ำหมักที่แรงมากนะครับทางบริษัทก็มองเห็นว่าไม่มีความจำเป็นต้องมาทำน้ำหมัก เพราะว่าน้ำหมักที่เราประโยชน์ที่เราต้องการคือเราต้องการโปรไบโอติกที่ออกมาจากน้ำหมักแต่เมื่อมาทำเป็นผลิตภัณฑ์จริงเนี่ยเราต้องเอาโปรไบโอติกมาผ่านการฆ่าเชื้อไม่เช่นนั้นขวดที่เราบรรจุมันก็เกิดการระเบิดนะครับแล้วก็เราไม่สามารถควบคุมปริมาณสารสำคัญ ที่เราหมักอันนั้นได้นะครับเราจึงมาเปลี่ยนแปลงมาเป็นทำอาชิตองนะครับโดยที่สารสำคัญของอาชิตองเนี่ยจะเป็นสมุนไพรที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมะขามป้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผักคาวตองนะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามีสารสำคัญคือเคอร์เซติน 7 rhamnoside นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในตัว มะระขี้นกนะครับมะระขี้นกมีผลประโยชน์ต่อเรื่องของเบาหวานได้อย่างชะงักมากแล้วก็ชาเขียวนะครับแล้วก็ขมิ้นชันนะครับแล้วนอกจากนั้นเราก็ยังมีการเติมโคเอนไซม์ Q10 ลงไปในผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ของเราจึงมีความหลากหลายและมีความลงตัวในเรื่องของคุณภาพนะครับที่ทำให้เกิดเนี่ยของคนทุกวัยที่สามารถใช้เป็นยาหรือเป็นอาหารเสริมสำหรับบำรุงร่างกายได้อย่างดีนะครับในสารตัวดังกล่าวเพราะฉะนั้นสารดังกล่าวเนี่ยบางคนเอาไปใช้เกี่ยวกับโรคเบาหวานนะครับก็ได้ผลอย่างดีมากนะครับในสารตัวดังกล่าวหรือบางคนก็อาจจะมาใช้ในเรื่องของการที่เรา concept ในการทำตัวนี้คือเราตั้งชื่อว่าเป็น antioxidant juice คือเป็นสารที่มาต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งเพราะฉะนั้นอนุมูลอิสระที่เราเกิดไม่ว่าจากการที่เราทานยาเป็นเวลานานหรือเราอยู่กับสารเคมีเป็นเวลานานนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องมีสารสักตัวหนึ่งที่เรามาดื่มเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยมีสารที่ไปต่อต้านกับอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นก่อนที่อนุมูลอิสระเหล่านั้นนะครับจะกลับมาทำลาย ตับไตไส้พุงในตัวเรานะครับก็คือเราควรจะมีสารตัวดังกล่าวนี้มานะครับเพราะสารตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เรามีความภูมิใจมากนะครับว่าตัวดังกล่าวนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมาในท้องตลาดเป็นเวลานานและยังคงอยู่และยอดขายก็ยังดีนี่หมายถึงว่าผลิตภัณฑ์มันสามารถขายด้วยตัวมันเองได้จึงอยากจะขอแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ให้กับพวกเราไว้ด้วยนะตรงนี้
Join me together, together, together.